คำมาแบ่งปันที่มหากาพย์ God Power Day ที่ 37 นะคะ พลังแห่งรักนะคะนำมาซึ่งนะคะผลลัพธ์นะคะทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ วันนี้นะคะแน่นอนเลยนะคะ เรานะคะคือคนที่เพิ่มพลังนะคะ ความรักของเรานะคะ รักในตัวเอง รักในพ่อแม่รักในนะคะอ่ะกัลยาณมิตรหรือรักในครอบครัวของเรารักในคนรอบข้างนั่นเองนะคะเนาะวันนี้นะคะถ้าเราอยากเป็นแบบไหนให้เรารู้สึกนะคะ มีความสุขในทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ ที่เรานะคะส่งผ่านออกไปนะคะ ไม่ว่าคุณนะปล่อยคลื่นพลังงานอะไรออกไปนะคะ วันนี้นะคะ เรานะคะเป็นคนเขาเรียกว่าเราเป็นคนกำหนดชะตาชีวิตของเราเองนะคะ ความรักนะคะ อารมณ์ดีเบิกบานนะคะร่าเริงระริกระรีนะคะกฎแห่งจักรวาลกฎแห่งแรงดึงดูดนั่นก็คือนะคะกฎหนึ่งเลยนะคะ นั่นก็คือความรักนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะ เรานะคะส่งคลื่นอะไรออกไป เราก็จะปล่อยเรานะคะ ดึงเรื่องราวเหตุการณ์สถานการณ์นั้นเข้ามานะคะ ลองนะคะทำสิ่งที่เรารักด้วยความสุขดู